ผลโหวตนายกวันนี้ครับไม่ได้มีเซอร์ไพรส์ไม่ได้มีอะไรให้ลุ้นเลยครับอย่างที่เราคาดกันไว้ว่าสวจำนวนมากเนี่ยจะไม่ยอมโหวตให้พิธาจากพรรคก้าวไกลครับ ผมเอ๊ะรณกาจชินสำราญครับสวสองร้อยห้าสิบคนเนี่ยมีสิบสามเสียงที่โหวตให้พิธาเป็นนายกสามสิบสี่เสียงไม่เห็นชอบครับไม่ให้พิธาเป็นนายกและหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเสียงเลือกที่ยังงดออกเสียงครับมีสวลาออกหนึ่งท่านครับและมีอีกสี่สิบหกคนที่โดดประชุมสภาวันนี้ครับขณะที่เป็นวันสำคัญแบบนี้เนี่ยวันโหวตนายกยังไม่ยอมมาครับไม่ยอมมาปฏิบัติหน้าที่ทุกคนมีความเห็นเรื่องนี้ว่าไงกันบ้างครับสวโดดประชุมไหวไหมครับ ทีนี้เนี่ยอยากจะชวนมาดูที่มาของสวทั้งหมดสองร้อยห้าสิบคนครับว่ามาจากไหนย้อนกลับไปในยุคคสช.ครับสวทั้งหมดเนี่ยแบ่งเป็นสามกลุ่มแบบนี้กลุ่มแรกเนี่ยมีทั้งหมดหกคนหกคนนี้เป็นสวโดยตำแหน่งครับมาจากปลัดกระทรวงกลาโหมมาจากผบ.เหล่าทัพสี่เหล่าทัพครับแล้วก็มาจากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติซึ่งผู้บัญชาการเหล่าทัพทั้งหลายเนี่ยครับเมื่อวานเนี่ยก็ได้แจ้งลาไม่มาทำภารกิจที่สำคัญณวันนี้ครับ ส่วนอีกห้าสิบคนถัดมามาจากการเลือกตั้งโดยกกต.เนี่ยมีการจัดให้เลือกตั้งครับเลือกมาได้ทั้งหมดสองร้อยคนครับสองร้อยคนนี้ส่งมาให้คสช.เนี่ยเป็นคนตัดสินเลือกเอาห้าสิบคนจากสองร้อยคนนี้มาอีกทีหนึ่งนั่นก็แปลว่าคสช.เป็นคนเลือกห้าสิบคนนี้มาอีกเช่นกัน ทีนี้ครับมาถึงกลุ่มที่สามครับกลุ่มนี้มีทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่คนซึ่งเป็นจำนวนมากที่สุดในกลุ่มสวนะครับมาจากไหนสั้นๆง่ายๆเลยครับทั้งหมดนี้มาจากคสช.เป็นคนเลือกเองทั้งหมดครับซึ่งก็ส่วนใหญ่เป็นสายทหารนะครับแล้วก็เป็นสายข้าราชการเก่าเยอะนะครับ ดังนั้นเนี่ยสวทั้งหมดสองร้อยห้าสิบคนที่มีผลต่อการโหวตนายกรัฐมนตรีวันนี้สิบสามกรกฎาคมนะครับก็พูดได้ว่ามาจากคสช.เป็นคนแต่งตั้งมาส่วนวัตถุประสงค์เนี่ยแต่งตั้งมาเพื่อสืบทอดอำนาจหรือเปล่าผลการโหวตนายกวันนี้เนี่ยก็พอจะบอกได้ครับว่าสืบทอดอำนาจใช่หรือไม่